สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวดีต่อใจอีกแล้วครับ ระหว่างแฟนคลับชาวไทยที่เป็นแฟนคลับของกาบี้แล้วก็ทีมชาติบราซิล ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ความน่ารักนี้จากคุณกาบี้ FC ไทยครับ เป็นความน่ารักของแฟนคลับชาวไทยที่ทุกคนดูจากภาพได้เลย แม้กระทั่งสต๊าฟโค้ชแฟนคลับชาวไทยของเราก็เอาข้าวของดอกไม้ช่อดอกไม้ต่างๆ สิ่งของต่างๆ ไปให้ครับ ทั้งๆที่เขาไม่ใช่นักกีฬา แฟนชาวไทยของเราก็ซัพพอร์ตถือว่าดีงามมากๆเลย สต๊าฟโค้ชคนนี้เขาก็ดูอึ้งๆนะครับ ที่แฟนคลับชาวไทยเอาของมาให้ คงจะไม่คาดคิดละครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่นักกีฬานั่นเอง ซึ่งแฟนคลับชาวไทยท่านนี้เขาก็ได้บอกว่า เราไม่ได้รักและซัพพอร์ตแค่กาบี้ เรารักทั้งทีม ขอบคุณสต๊าฟที่เอ็นดูแฟนคลับตัวน้อยๆ ขอบคุณกาบี้ที่น่ารักตลอดเวลาที่เจอกัน นี่แหละครับ เป็นโมเมนต์ภาพบรรยากาศต่างๆ ที่แฟนคลับชาวไทยของเราเอาสิ่งของไปให้กับกาบี้ รวมทั้งสต๊าฟโค้ชด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักนะครับ แล้วก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เมื่อทีมชาติต่างๆ ไปเล่นในต่างประเทศ ไปเล่นในนอกบ้านของเขานะครับ ยกเว้นมาไทยนี่แหละครับ ที่เขาจะได้รับสิ่งแบบนี้